นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยก่านวหหัวหงงานกันตองและรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเกลมอพวเวอร์จะมาซื้อต่อบอกข่าวกันตื่มคลิปนี้อยากให้ทัานผู้สมทุกท่านนะครับผู้แต่กับเขาใจเกี่ยวกับเรื่องทัางธานาคารสีแห่งให้ถอนออกจาก การเป็นสมาชิกของสำนักง,งานปุกป่องเงินฝากธนาคารธุรกิจต่างประเทศหลายคนก็เอาข่าวๆนี่ก็ไปเว่าต่างๆหน้าๆเกี่ยวกับบางคนก็เบอกว่าธนาคารระบบธนาคารจะล่มเลี้ยวบางคนก็ว่าหนีสินยางต่างๆาสนันมันเกิดยังโ่เมนเป็นความจริงเถิดเดือสิ่งที่ทางธนาคารสีแห่งพิ่นทอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกข,ของสำนักง,งานปกป่องเงินฝาก ของธนาคารธุรกิจต่างประเทศนั่นแมนว่าเพิ่นถอนตัวออกไปโดยความสมัครใจด้วยเหตุผลของทางธนาคารของเพิ่นเองบอเมนวา่าประเทศลาวจะรุมละาไลา่คือบางคน,ว,งนว่าบอเมนวาระบบการเงืนของประเทศลาวจะรวมละล่ลาลายฉนนั้นเพื่อเป็นความกระจ่างแจ้งแอดมินเองกับตองออนุญาตนําเสนอคลิปจากทางธนาคารแห่งโซโปโปาลเพื่อนําเอามา ออกซื้อออกรายการให้ท่านผู้สมทุกท่านรับคู่รับสม้มเพื่อเป็นการเข้าใจอย่างถูกต้องนี่ถือว่าเป็นการที่ชัดเจนแท้แตะท่านผู้สมสําหรับการที่เพิ่นได้ออกมาสีแจงถือว่าเป็นยังทีข่อนข้างเป็นว่าชัดเจนที่สุดมิแต่ว่าอยากฝาก,ฝากให้ท่านผู้สมไดีติดตามบ่งคลิหนีไปนํากันแต่ต้นจนจบแล้วให้ท่านผู้สมไปวิเคราะห์อเอาเองเติมอีกว่าท่านผู้สมจะมีความเส่อถือหน่อยอดไเพียงใดแต่ส่วนแอดบิน มั่นใจเลยว่าทีเพิ่นว้ามานี่แมนว่าถูกต้องมีข้อมูลชัดเจนแล้วบวกกันกับทางซื้อทางประเทศไทยบางซื่อเพิ่นก็ได้ออกข่าวมาแล้วว่าทางธนาคารเองธนาคารซีแห่งของไทยเองเพิ่นก็ได้ออกมาประกาศว่าการที่เพิ่นได้ถอนตัวออกจากการเป็นนัสมาชสิกิของสำนักง,งานปกปองเงินฝากของธนาคารธุรกิจต,ต่างประเทศนั่นกระ้วยเหตุผลทางการขยายธุรกิจหรือว่าปรับสภาพทางธนาคาร โคเป็นเองเอาทันผู้สมมหายทันผู้ส้มในเบื้องตามหนีเลยอย่าลืมแซ่ไปหายผู้ที่เข้าเจอย่างบ่ะทัดในเข้าใจนะครับผู้นี่เด้อ พ่อแม่พี่น้องป,ป,ป,ประสาชนุลานักธุรกิจพอค้าสาวคายพนักงานทาหารตำรวจโดยเฉพาะผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียที่นับถือและหักแพงข้าพเจ้าอารุณบุญยงวนากรมคุคของธนาคารธุรกิจธนาคารแห่งสปปลาวมือนี้ข้าพเจ้าจะมาซีแจงและให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมต่อกับแจ้งการของสำนักงานปกป้องเงินฝ้าฉบับเลขที่17ลงวันที่1 1สิงหาคมปี2023ซึ่งแจ้งการฉบับนี้แม่ได้แจ้งให้กับผู้ฝ้าเงินที่ได้ฝ้าเงินกับธนาคารที่เป็นสมาชิกของสำนักงานปกป้อง เนื้อในของแจ้งการนี้มันวา้าถึงการสิ้นสุดการเป็นสมาชิกของสำหนังงานปกครองเงินฝากเนื้อในโดยโย่อข้อแจ้งการเข้าไปเจ้าข้อสรุมมันมีซ่องประเด็นใหญ่ๆอยู่ในแจงการนี้จุดที่หนึ่งกําเนการแจ้งให้ประชาชนผู้ที่ฝากเงินอยู่ในธนาคารธุรกิจสาขาต่างประเทศซีแห่งที่เข้าเจ้าได้ยุบเลิกไปด้วยความสมัครใจแมนสาม,มารถไปถอนเงินฝากของตนได้ยามได้ก็ได้อยู่กับธนาคารที่ได้ระบุอยู่ในแจ้งการสบับนี้ประเด็นที่สองแจ้งการสบับนี้แมนได้แจ้งให้ทราบว่า มีซีธนาคารที่เป็นสาขาของธนาคารต่างประเทศแมนด้ยุบเลิกสําเร็จแล้วและก็ได้ออกจากการเป็นสมาชิกของสานักง,งานออกปกครองเดินฟากแล้วอยู่ในแจ้งการฉบับนี้มันเหตุให้บางทานที่บุได้ศึกษราละเอียดหรือว่าอ่านข้อมูลอย่างละเอียดชัดเจนอาจมีความเข้าใจที่คาดเคลื่อนสังคมโซเชียลมีเดียได้มีการตั้งคําถามมีการตั้งข้อสงสัยว่าะระบบธนาคารอยู่บ้านเห่านี้ มันเกิดมีบัตรห้าวหรือว่ามันเกิดปรากฏการที่ว่มีความมั่นคงบ่จึงเหตุให้ธนาคารธุรกิจจำนวนหนึ่งแมนข้อยุบเลิกออกไปอันนี้แมนประเด็นที่ครับเจ้าจะขอชี้แจงอยู่ในกันในทางนี้เนาะครับเจ้าขอชี้แจงเนือนี้เนาะกนอือแมนพวกเราต้องทําความเข้าใจว่าสาขาธนาคารธุรกิจต่างประเทศที่เข้ามาตั้งดู่สปปลาวล่านี้เขาจะมาด้วยเงินไขรได้ เนาะและยุบเลิกไปด้วยเงินไขอันใดที่ผ่านมาพวกเขามีสาค่าของธนาคารธ,าารธาุรกิจต่างประเทศเข้ามาตั้งยูซโปปอลาาจำนวนลวงไล่พระสง่งผลเนาะซึ่งมีจํานวนฮอนสาาิบเก้าซาคาจุดประสงค์หลักๆที่เขาจะมาสร้างตั้งก็เป็นเพื่อมาคุ้มของเพื่อมาให้บริการแก่ลูกค้าองตนซึ่งลูกค้านี้ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเป็นนักธุรกิจต่างประเทศที่เข้ามาเนาะอ,อันนี้ข้อยกตัวอย่างเนี่ยนี้เนาะคือตัวอย่างว่านักธุรกิจจากประเทศไทย เนาะที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของสมุติว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ของธนาคารกรุงเทพเมื่อมาเคลื่อนไหวธุรกิจยูโซปรปลาวธนาคารกรุงเทพก็จํามาต้งสาขาย,ยูโซปรปลาวเนาะหรือว่าธนาคารอื่นๆก็เช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น ในระยะผ่านมาจึงมีสาขาธนาคารธุรกิจต่างประเทศมาตั้งอยู่โปฟอปล่าของวูเขาลายและโดยส่วนใหญ่การมาจากประเทศอมค้างเป็นต้นแมนจากประเทศไทยประเทศมาเลเซียประเทศเวียดน,นามประเทศกัมพูชีประเทศอซฟอ,อรจีนและอื่นๆอันนั้นเป็นการทีมาตั้งสาขาของธนาคารธุรกิจต่างประเทศต่อมาเป็นการยุบเลิกของเขาการยุบเลิกข,ของเขานี่มันก็เกี่ยวพันกับก,บการทีมาสร้างตังั่นแหละเนาะเมื่อนักธุรกิจที่เป็นลูกค้าของธนาคารเหล่านั้นเนาะเมื่อเขาเจ้าสิ้นสุดกิจการการลงทุนของเข้าแล้วเขาปิดกิจการ ข้าเจ้ากลับคืนประเทศเห็นให้จํานวนลูกค้าของธนาคารเหล่านั้นลดลงเนาะเพราะฉะนั้นธนาคารเหล่านั้นก็จะต้องได้ปรับยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวของเขาเนาะบางธนาคารอาจจะปิดกิจการไปนํ่เนาะเมื่อลูกเมื่อลูกค้าลดลงหรือว่าลูกค้าให้ไปกับปิดกิจการบางธนาคารอาจจะปรับยุทธศาสตร์ โดยการหั่นการบริการของเข้าเจ้าหัน่นมาฮับไซกับนักธุรกิจทางภายในนี้ไล่ขึ้นเพราะฉะนั้นในระยะพานมานี้พวกเขาจึงเห็นว่ามีธนาคารธุรกิจจำนวนหนึ่งข้อ,อยุบหรือว่าข้อปิดกิจาการด้วยคววมสมัครใจและจำนวนหนึ่งยังซื้อต่อเคลื่อนไหวอยู่มันก็จะมาจากสาเหตุตัวนี้อสซเหตี่้อนของการยุบเลิกในระยะนี้พวกเขามีการปรับปรุงการบริการของระบบธนาคารหั่นไปสู่ความเป็นทันสมัยไล่ขึ้นเจนพวกเขาจะเห็นว่าที่พวกเขามีแอปพลิเคชันต่างๆอยู่ในมือถือส่งสามารถให้การบริการเข้าถึงการบริการธนาคารได้ไลย หรือว่าเข้าถึงการบริการธนาคารผ่านระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆหรือธนาคารมีการห่วมมือกันระว่างธนาคารมีการให้กับบริการที่เป็นตัวแทน ให้การบริการแข่งซึ่งกันและกันไดฮะนะเนาะหรือว่ามีการเชื่อมโยงการบริการระหว่างธนาคารเพราะฉะนั้นเขาเป็นลูกค้าธนาคารหนึ่งก็สามารถไปใช้บริการธนาคารอื่นใดย้อนอ่าปัจจัยซองยางเหล่านี้จึงว่าบุจาเ็นจะต้องมีธนาคารไล่ก็ได้เพราะฉะนั้นธนาคารที่อ่าต้องการดุดต้นถึงการบริการกองต้นอาจจะปิดสาขาและก็ให้ลูกค้าอ่าบริการผ่านธนาคารอื่นที่เป็นเครือข่ายหรือว่าป็นคูร่วมมือครูวมยุทธศาสตร์ของตนไดเนาะ อันนี้ก็อสอดคลองกับแจ้งการของสำนักง,ง,งานปกป้องเงินฝากที่ได้ระบุว่าธานาคารจำนวนหนึ่งได้มีการยุบเลิกย้อน่ามีการปรับปรุงยุทธศาสตร์ในการดำเนินธุรกิจของเขาเจ้าเองต่อมาพวกเขามาว่าถึงขั้นตอนการยืมเลซกนี้พวกเขาก็มีได้กำหนดไว้อยู่ในระ,ะเบียบขั้นตอนที่พวกเขากำหนดอย่างละเอียดชัดเจนอยู่ในจุดนี้ข้าพเจ้าอยากชีแจงว่ามันมีคำพิ็นที่ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียว่า,วา เป็นยังธนาคารจึงมายุบเลิกอยู่ในระยะนี้อันที่จริงธนาคารบวชได้ยุบเลิกอย,อยู่ในระยะนี้เนาะข้าพเจ้าข้อยกตัวอย่างเป็นแบบนี้เนาะคือธนาคารทหารไทยนี้ สเสนอข้อยุบเลิกมาตั้งแต่เดือนตุลาปี2019ธนาคารกรุงศร,รีอยุธยาสารานเขษตเสนอข้อยุบเลิกมาตั้งแต่เดือนมังกรปี2อ2 0เนะาะธนาคาร c i m b ไทยข้อยุบเลิกในเดือนตุลาปี2019ธนาคารกรุงเทพสาขคาปักเีเสนอข้อยุบเลิกในเดือนมีนาปี2 0 2 2เพราะฉะนั้นแต่ละธนาคารเสนอข้อยุบเลิกในเวลาที่แตกต่างกันและกันใน ส่วนระยะสองสางปีผ่านมาเนาะเมื่อเวลาธนาคารเสนอข้อยุบเลิกแล้วพวกเขาจะแจ้งให้ข้าเจ้าสร้างแผนการยุบเลิกประกอบเอกสารการเสนอข้อยุบเลิกอย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแล้วธนาคารแห่ง่อปเาา จะฮับหองเอาแผนการยุบเลิกท่านยังเป็นขั้นเป็นตอนคือเขาฮับหองเอาการยุบเลิกของธนาคารท่ารนไทยดีตั้งแต่เดือนก่อนละกฏปีสองพรนสาวหำหองเ็นนีให้ธนาคารกรุงศรีอยุธยายุบเลิกตั้งแต่เดือนมีนาปีสองพรนสาวและการฮับหองการยุบเลิกธนาคารซ i ไ b ไทยสาขาเบจจันนี้เดือนสิงหาปีสองบันสาวอกและการหำหองการยุบเลิกของธนาคารกรุงเทพสาขาปักศรีตั้งแต่เดือนก่อนละกฏปี่องพันสองเมื่อเวลาเขาหำหองการยุบเลิกให้บรรดาธนาคารหล่านี้ธนาคารเหล่านี้ขาเจ้าจะต้องแจ้งให้หมุนสุน ทราบเนาะโดยเฉพาะการเป็นแจ้งให้ลูกค้าของเข้าเจ้าทราบผ่านกับสื่อสังคมต่างๆเนาะตัวอย่างข้าพเจ้าข้อหน่ตัวอย่างตัวอย่างธนาคารกรุงเทพสาขาพวกปักเซนี้ภายหลังที่ขาเจ้าได้รับการให้ดีด้านหลักการจากธนาคารแห่งสปปกเล่าให้หยุเลกแล้วขาเจ้าก็ได้ประกาศลงนังสื้อพิมพ์เวียงจันทไม่ตบ,บวันที่17เดือน 2016, สิงหาปีสองพันส,สองเนาะซึ่งแต่ละแต่ละธนาคารที่ได้รับการให้ดีแล้วขาเจ้าจะต้องแจ้งลงาทาง นังสื้อพิมพ์ทางวิทยุทางเว็บไซต์ทางโทรภาพหรือว่าซื้อ,อท้งองถิ่นตามกหมอสสมอันนี้มันเป็นเป็น,เป,นเป็นกฎเกณฑ์ข้อบังคับของธนาคารแห่งสปปลาวเนาะแจ้งให้ลูกค้าต้องตนทราบแล้วหลังจากนั้นเข้าจะต้องได้ดำเนินขั้นตอนการยุบเลิกไล่าย,ยางเนาะเป็นต้นเม็นการดําเนินการสําระสะสร้างสับสิ้นและนี่สิน้นทางอยู่ในใบสรุปสับสมบัติและนอตใบสรุปสับสมบัติ แล้วดําเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนาะที่สําคัญข้าพเจ้าจะหยุตัวอย่างให้หมาเบิงตัวอย่างข้าเจ้าต้องอ่าดเนินการสำาระสาสางทางด้านสับสินและนี่สินบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกับเป็นลูกค้าของตนเนี่ยแหะทำเรื่องอ่าสับสินกับเป็นอ่าสำารกกับลูกค้าเงินกู้ของตน,นทางทางด้านหนี้สินกับสำารกกับเจ้าหนี้อ่าโดยเฉพาะก็เป็นผู้ฟังเงินให้แหละเนาะเมื่อข้าเจ้าอ่าดเนินการสำาระสาสางตามขั้นตอนต่างๆแล้วข้าเจ้าจะต้องเสนอให้อ่าทางบริษัทรวดสอบภายนอกเข้าหมักรวดสอบบัญชีว่า ทุกขบวนการดําเนินแมนคือตองบอกลังจากที่บริษัทกวดสอบภายนอกมากวดสอบว่าคือต้องและกระห้ามหองขั้นตอนต่างๆเหล่านี้แล้วทางเบื้องกระทรวงการเงินโดยเฉพาะก็เป็นทางอากก่อนก็เข้ามาไล่เลียงท่านะการเงินและกมาสําระอากร่อนให้ครบถ้วนตามระเบียบกฎหมายเนาะลังจากขั้นตอนเหล่านี้สําเร็จเสร็จสิ้นหมดแล้วธนาคารเ่านี้จะต้องได้แจ้งให้หมวลสนทราบอีกตึงเ่อหนึ่งซึ่งข้าเจ้าก็ต้องได้แจ้งหนุหนึ่งชื่อพิมเส้นเดียวกัน หลังจากนั้นขั้นตอนต่ตางๆเหล่านั้นได้ได้ผ่านไปหมดแล้วเข้าเจถึงเหตุบุรรายงานสุดท้ายมาหาธนาคารแห่งสซปเปลาาธนาคารแห่งสซปรปลาาเมื่อกวดสอบเบื้งอง่นทุกกระบวนการสำลักส,สร้างแบนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแล้วพวกเขาจึงหัามห้องเอาการยุบเลิกและค้อนใบอนุญาตการดำเนินธุรกิจของเข้าเจกลับมาเบื้องตัวตลาดที่ค้าเจ้าเสนอตัวอย่างคือธนาคารหารห่ไทยนี่ เสนอเข้ามาข้อยุบเลิกตั้งแต่เดือนตุลาปีสองพันสิบเก้าได้รับการเห็นดีให้ยุบเลิกในเดือนกกระกฏปีสองพันสิลังจากนั้นดําเนินขบวนการยุบเลิกต่างๆจนมาวัดเดือนสิงหาปีสองพันสองจึงสํา,สาสเร็จและธนาคารแห่งโชปปอร์ปอร์เาออกใบอนุญาตสําเร็จการยุบเลิกและท่อนใบอนุญาตซึ่งมันใช้ะระยะเวลาจานวนหนึ่งและก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาสมารรถเขศก็ได้รับการาเห็นดียุบเลิกและท่อนใบอนุญาตขั้นสุดท้ายอยู่ในเดือนกันยาปีสองพันสอง ธนาคาร CIMB ไทยสาขาเยงจันทร์แมนได้สำเร็จเสร็จสิ้นการยกเลิกและท่อนแบ,บอนุญ,ญาตในเดือนมิถุนายนปี2003และธนาคารกรุงเทพสาขาปักเซ่ห้ากระท้อนแบ,บอนุญ,ญาตในเดือนสิงหาปี2 0 2 3แสดงว่าซีธนาคารนี้ปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนเนาะยกเลิกด้วยความสมัครใจตามเหตุผลที่ข้าเจ้าที่ข้าพเจ้าได,ได้เสนอมาอนเนาะสำหรับแจ้งการของสำนักง,งานปกป้องเงินฝากฉบับเลขที่17ลงวันที่1 1สิงหาปี2003นั้น ถือประครงข้าราชการเมนการปฏิบัติตามดำรัสว่าด้วยการปกป้องเหินฟากและปฏิบัติตามดำรัสว่าด้วยการปกป้องผู้สวมใส่บริการทางการเงินซึ่งมีความเป็นห่วงเป็นใย,ยและชักแจ้งให้กับสังคมผู้ทีว่าอย่างตกค้างเล็กๆน้อยๆจำนวนเล็กๆน้อยๆซื้ออย่างบทันได้มาถอนเงินกับสถาบาันมาถอนได้ทุกเมื่อเนาะตามตามทีได้ระบุอยู่ในแจ้งการทั่นเพราะฉะนั้นในจุดนี้ข้ารเจ้าจึงยากท้องข้อให้กับผู้ทีเสพซื้อผู้ทีขับข่าวต่างๆนี่จงมีสติ เนาะในการพิจารณาเนื้อในข้าวที่ตนเองเส MM ียมันอย่างยางใช้สติปัญญา,ยา,าอย่างใช้วิจารณญาณนั่นแหละเนาะทำกลมเข้าใจเนื้อในอย่างละเอียดแต่ถ้าว่าบ่เข้าใจก็สามารถสอบถามขึ้นได้กับองค์กรที่ได้อันออข่าวเนาะจน แจ้งการสะบับเลขที่17นี้เพิ่นกระเด็นระบุว่าทานสามารถสซอบทามข้อมูลเพิ่มเติมได้เบอร์โทรสายด่วน15 2่หอซหรือว่าในเบอร์โทรส3 0 0า,า00 00 5ซนมูนในมงรัฐการเนาะขอให้บรรณาธิการต้องมีสติทำการเช็คข่าวด้วยความที่บเข้าใจและกาไปตีราคาไปบิดเบือนแนวอื่นข้าพเจ้าข้อย้ำอีกตึมว่าการยุบเลิกของสาขาธน,นาคารธุรกิจ4ีสาขาี้แม่นเข้าเจ้ายุบเลิกด้วยความสมัครใจและการสับสิ้นของเขามีเพียงพอในการสำลระสาสางต่อกับพันธะ รือวต่อกับนี้สิ้นที่เขาจะมีการยุบเลือกของเขานี้โบมีบันหาต่อกับการสำราญสร้างและการยืมเลือกของเขานั้นโบเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและโบโบเกี่ยวข้องกับคำเห็ยนรายทางที่เราอยู่ในโซเชียลเนาะเหมนกันปรับยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู <system> e. ่บวารอยู่ประเทศได้ม in <isce aring> ันก็เกิดขึ้นในกรณีแบบนี้ซิซิและเขาขอให้ลูกค้าผู้บริการต่างๆเนาะมีกมเสื่อมั่นในการใช้บริการกับธนาคารต่างๆอยู่สปโปลาว ธนาคารแห่งสบปลาวุ้งเขาได้มีการให้การดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะมีการติดตามการเคลื่อนไหวของธนาคารธุรกิจทุกแห่งอย่างใกล้ชิดและพวกเขายังยืนว่าทุกๆธนาคารยังมีความมั่นคงอยู่ขอขอบใจขอบใจที่ทานเขามาหับสม้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อดินด้วยการกด subscribe